สวัสดีค่ะ อันนี้เจ๊มีอะไรคะ มีเกาลัดค่ะ ลูกใหญ่ๆเลยค่ะ เจ๊จะเอาไปอบนะคะ ค่ะ น่ากินมากๆค่ะ เจ๊ชอบมากๆเกาลัดค่ะ เราไปดูวิธีทำกันค่ะ เจ๊ทำยังไงค่ะ นี่ค่ะ ลูกใหญ่ง่ายๆค่ะ อบง่ายๆสไตล์เจ้ยนะคะ มีมีดด้วยค่ะ นี่เจ้ยระวังค่ะ กันค่ะ มีดทะลุเสียบไปอย่างนี้เลยค่ะ เจาะไปค่ะ เจาะไปอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ เจาะไปอย่างนี้ค่ะ เจาะไปทุกลูกนะคะ กันระเบิดค่ะ ถ้าไม่เจาะมันจะระเบิดนะคะ ถ้าเราไม่เจาะค่ะ แล้วเข้าไปในเตาอบนะคะ จะระเบิดค่ะ เพราะเจ้ยเคยทำแล้วค่ะ เจ้ยมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ เจ้ยอยากกินเกาลัด เจ้ยทำไม่เป็นค่ะ เจ้ยเข้าไปอบนะคะ ระเบิดค่ะ แตกกระจายค่ะ เจ้ยได้ล้างตู้อบเหนื่อยเลยค่ะ อันนี้เป็นแล้วค่ะ รู้วิธีค่ะ แกะให้อากาศเข้าออกค่ะ แล้วก็สุกง่ายด้วยค่ะ ทำไฟอ่อนๆนะคะ จะไปเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆค่ะ ทำยังไงได้ค่ะ มีแต่ลูกใหญ่ๆค่ะ ไปค่ะ สามเหลี่ยมห้าเหลี่ยมทำยังไงก็ได้ค่ะ จะให้มีอากาศค่ะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เจาะไปค่ะ เจาะไปนะคะ ทำต่อก่อนนะคะ ค่ะ เจ๊แกะเสร็จแล้วนะคะ ลูกใหญ่ค่ะ ปีนี้เจ๊ไม่ได้ไปเก็บนะคะ นี่เจ๊ซื้อมาจากร้านค่ะ เขาหวานมากๆค่ะ อันนี้เจ๊ยังไม่ได้แกะ โอเค หวานมากๆเลยค่ะ อร่อยค่ะ แต่เจ๊จะมาใส่นะคะ นี่ค่ะ ใส่เครื่องหม้อไร้น้ำมันเราค่ะ เจ๊ใส่ก่อนนะคะ เจ๊ก็เอาที่เจาะนะคะหงายขึ้นค่ะ นี่ค่ะ เราไปอบกันนะคะ ค่ะ ก่อนจะเข้าอบนะคะ มาดูแครปของเจ้ยก่อนนะ แครปฝรั่งเศสค่ะ ดูกันค่ะ แตนแตนแตน ว้าว น่ากินค่ะ นี่ค่ะ กินกับนูเทลล่า กินกับแยม กินกับผลไม้ กินอะไรก็ได้นะคะ ของหวานค่ะ ดีแซค่ะ เยี่ยมเลย ค่ะ เจ้ยใช้ไฟ160ค่ะ ค่ะ15 นาทีนะคะ มาลองดูกันค่ะ160เมื่อกี้นะคะ5 นาทีแล้วค่ะ โอเคค่ะ เริ่มเปิดแล้วค่ะ เจ้ยก็จะเบาไฟนะคะ ค่ะ เหลือ140ค่ะ นะคะ อบต่อกันไปค่ะ มาดูอีกทีค่ะ สุกแล้วค่ะ15 นาทีค่ะ เราไปปอกเปลือกกันนะคะ นี่ค่ะ น่ากินค่ะ ปอกเปลือกกันค่ะ ค่ะ แกะกันเลยค่ะ แกะง่ายๆค่ะ ค่ะ ลูกใหญ่น่ากินค่ะ อย่าถามเจ้ยนะคะ ฐานรองเปลือกไข่ค่ะ <laughs> เจ้ยจะทิ้งทีเดียวค่ะ อันไหนที่ดำเราแกะออกปัดนะคะ กินได้ค่ะ มาชิมกันค่ะ อร่อยค่ะ หวานนี่ค่ะ เกาลัดของเจ้ยแค่15 นาทีนะคะ มันก็จะออกกรอบๆนะคะ ถ้าใครจะอบต่อก็ได้นะคะ5 นาที 10 นาทีค่ะ เจ้ยชอบแบบนี้ค่ะ อร่อยค่ะ ปอกนะคะ เจ้ยกินกับนมด้วยค่ะ
ลองไปทำดูกันนะคะ แค่15 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ